ลุ้นกันที่รอบแรกกันเลยละกัน สูตรของผมคือกดยกเลิก สาม ครั้ง แล้วก็กดตกลงครั้งที่ สี่ หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเปิดกันครับ เพราะว่ารอบนี้งบเราน้อยก็คือหลังจากที่เราถล่มเปิดมา หมื่น สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto วันนี้ผมขอแนะนำเป็นแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะมาช่วยทุกคนฟาร์มเกมได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น แอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวัน ถึงแม้ว่าจะปิดอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ปิดหน้าจอโทรศัพท์ไปแล้ว ตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราอยู่ได้ สำหรับใครที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมแอป UgPhone ตอบโจทย์มากๆ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งแพ็กเกจนี้จะราคาแพงกว่าแพ็กเกจปกติ หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงถึง สาม เท่ากันเลย แพ็ค เอ็ม วี ไอ พี แพงกว่านิดหน่อยแต่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าแน่นอน ใครที่สนใจดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ผ่านลิงก์ใต้ description ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจนับค้า Top Up Center ได้เลย ร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า เจ็ด ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจนับค้า Top Up Center ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers หลังจากที่เราเปิดกาชาเรนเจอร์ไปแล้วเนี่ยผมก็แอบเคืองตัวเกมเหมือนกันว่าผมเนี่ยจะเปิดต่อดีหรือเปล่า ซึ่งในรอบนี้เราจะมาเปิดกาชาเกียร์ให้กับ ไอ ดี นี้ละกัน เนื่องจากว่าผมเนี่ยไปเล่น พี วี พี มาแล้วและรู้สึกว่าลีกมันเนี่ยไม่ค่อยจมสักเท่าไหร่เพราะว่าลีกเนี่ยผมไปส่องประวัติมาคือมีคนมาตีแพ้ค่อนข้างที่เยอะมากๆ ตีคร่าวๆเนี่ยประมาณโอกาสชนะของ ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยถือว่าโอ้โหค่อนข้างที่ดุมากๆอ่ะและที่สำคัญคือ ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยยังขาดเกียร์ค่อนข้างที่เยอะอย่างเช่นหลายๆตัวเนี่ยผมยังใส่เป็นเกียร์ชุดฮาโลวีนอยู่ใส่เป็นไม้คทาแบบกิ๊กก่อยง่อยๆแบบนี้อยู่อ่ะผมก็เลยอยากจะได้เป็นเกียร์จันทรานั่นเองเดี๋ยวผมพามาดูทีมหลักของผมกันก่อนเลยละกันว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้ทีมหลักตัวอะไรกันบ้างซึ่งทีมหลักของผมนะตอนนี้เนี่ยผมจะใช้หลักๆอยู่ที่ห้าตัวนั่นเองก็คือตัวแรกเนี่ยเป็นบราวอัศวินแสงซึ่งตัวนี้เนี่ยความเปราะบางค่อนข้างที่สูงมากๆผมก็เลยอาเล็งหาเป็นเกียร์จันทรากับเกียร์อาวุธจันทราให้อยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่าในงบแค่ หนึ่งพัน รูบี้นี้เนี่ยและตัวต่อมาเนี่ยเป็นเจ้าตัวของโคนี่สล็อตซึ่งบอกได้เลยว่าโคนี่สล็อตของผมเนี่ยยังขาดเกียร์ถึงสองจุดก็คือเกียร์ป้องกันกับเกียร์ตกแต่งนั่นเองซึ่งในรอบของเกียร์จันทราเนี่ยมันน่าจะเป็นรอบที่ตอบโจทย์ที่สุดสำหรับเจ้าตัวของโคนี่สล็อตแล้วแต่ว่า ผมเนี่ยคิดว่ามันยังไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่อ่ะสำหรับเกียร์ตกแต่งนะสำหรับโคนี่สล็อตผมว่ามันยังพอเล่นได้อยู่ส่วนเจ้าตัวของกินเนี่ยก็โอเคแล้วแหละแล้วก็เอมิเลียก็ยังขาดเกียร์เหมือนเดิมเลยก็คือเกียร์อาวุธกับเกียร์ตกแต่งบาวล็อกเนี่ยขาดเยอะเลยคือตอนนี้เนี่ยผมอยากจะได้เป็นเกียร์จันทราเยอะมากๆที่สำคัญไปมากกว่านั้นเนี่ยตู้เพิ่มโอกาสที่ผมต้องการมันก็ดันมาแล้วก็คือตู้นี้นั่นเองตู้นี้เนี่ยมันจะเพิ่มเป็นเกียร์โดนแน่นอนอาวุธของสายพลังซึ่งผมเนี่ยเล็งไว้อยากจะเอาไปใส่กับเจ้าบลาวอัศวินแสงแล้วก็เกียร์ชิ้นต่อมาเนี่ยเป็นเกียร์โล่เจ็ดดาวซึ่งโล่ชิ้นนี้ผมต้องการมากๆเนื่องจากว่ามันเป็นค่าลดแร่บวกกับค่าต้าน skill อยู่ในชิ้นเดียวกันผมก็เลยอยากจะได้เป็นกรณีพิเศษนั่นเองไม่รู้ว่าในรอบนี้เนี่ยเราจะได้หรือเปล่าสำหรับโล่สะท้อนจันทราแต่ถ้าเป็นโล่แปดดาวเนี่ยมันจะดีกว่านิดหน่อยในเรื่องของ skill พัดแต่ผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วแหละผมอยากได้แค่โล่เจ็ดดาวมาลุ้นกันเลยว่า หนึ่งพัน รูบี้ในรอบนี้จะได้หรือเปล่ามาลุ้นกันที่รอบแรกกันเลยละกันสูตรของผมคือกดยกเลิกสามครั้งแล้วก็กดตกลงครั้งที่สี่หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเปิดกันครับเพราะว่ารอบนี้งบเราน้อยก็คือหลังจากที่เราถล่มเปิดมา หนึ่งหมื่น กว่ารูบี้เนี่ยคือก็หลายๆคนก็คงจะรู้อะว่า rate การออกเนี่ยมันค่อนข้างที่แย่มากๆผมก็เลยไม่อยากจะไปเร็วนั่นเองมา ลุ้นกันต่อชิ้นที่สองโอ้โหอยากจะได้จริงๆนะขอเกียร์จันทราเธอไอดีงบน้อยๆแบบนี้เนี่ยจะได้เกิดกับเขาสักทีโอ้โหถ้าแบบไม่มานะผมบอกเลยว่ามีเคืองแน่นอนนะอุตส่าห์แบบกัดฟันเอามาเปิดอะทีแรกผมกะว่าจะเอาไปเปิดในเดือนหน้าเพราะว่าไอดีนี้เนี่ยยังต้องการเกียร์โดนแน่นอนหลายชิ้นแต่คือแบบเกียร์จันทรามันล่อซื้อผมไงผมก็เลยต้องมาเปิดอะโอ้โหเออหือ ไม่อยากเปิดต่อเลยครับเจอแบบนี้อะมาหน่อยโอ้โหห้าดาวมาขนาดนี้เหลืออะไรล่ะครับทีนี้เรียบร้อยกันเลยทีเดียวรอบนี้เนี่ยเราเกลือครับเราได้ห้าดาวมาถึง ห้าชิ้นกันเลยมาสองร้อยรูบี้ต่อไปขอให้ได้ขอให้โดนเถอะงบน้อยๆแบบนี้ก็อยากจะเกิดกับเขามา หนึ่งพัน รูบี้เนี่ยมันได้เสียวอยู่บ้างแหละโอ้โห เดี๋ยวผมขอแวะถอนหายใจแป๊บนึงนะผมว่าอาการผมเริ่มมาแล้วอะอาการหัวร้อนกำเริบอะคืออาการนี้มันมักจะมาตอนช่วงที่ผมเปิดได้เกลือบ่อยๆอะครับ มาหน่อยโอ้โหหมวกแม่มดเอามาทำไมเอ้ยมาหน่อยเถอะโอ้โหเกาะฟีนิกซ์เหลือจะเชื่อจริงๆตระกูลฟีนิกซ์มันมาอีกแล้วอะมันตามมาหลอกหลอนตั้งแต่ อี พี ก่อนแล้วมาหน่อยโอ้โหกุญแจกามเทพกุญแจกามอะโอ้โห มาโอ้โหนาฬิกาแห่งโชคชะตาแต่โชคผมไม่เข้าข้างเลยนะ ชะตาก็ไม่เข้าข้างด้วยโอ้โหหน้ากากสันติ เอามาทำไมครับเอามาคุมหัวผมเหรอมาหน่อยโอ้โหหมดแล้วโอ้โหหกร้อย ruby เฮ้ยหกร้อย ruby เลยนะมาหกร้อย ruby ขอให้ได้ขอให้โดน มางบพันบี้เนี่ยผมขอแค่เจ็ดดาวชิ้นเดียวได้ปะล่ะไม่ขออะไรเยอะแล้วอะขอแค่เจ็ดดาวชิ้นเดียว มาหน่อยได้ไหมโอ้โหถุงมือถ้ามันเป็นสีฟ้าผมจะยิ้มเลยอะมาหน่อยเถอะโอ้โหยังไม่มาเลยครับมา ซอยโอบโล่รัศมีมาหน่อยโอ้โหไม่มาเลยเฮ้ย โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆตู้นี้เนี่ย ยิ่งเปิดยิ่งเกลือโอ้โหเรียบร้อยเลยครับสี่ร้อย ruby สุดท้ายกับตู้กาชาตู้นี้โอ้โหผมเผลอกดตะกี้ไปตอนนี้คือลกไปหมดแล้วอะมาสี่ร้อย ruby สุดท้ายไม่ได้ก็อดแล้วครับรอบนี้อะไม่มีอะไรให้เปิดแล้วอะมา อย่างน้อยอะให้ปลอบใจพกมาชิ้นหนึ่งก็ยังดี มาหน่อยได้ไหมล่ะโหมาตั้งแต่ล่างห้าดาวถึงล่างหกดาวเลยนะเกียร์ไข่มุกเนี่ยมาหน่อยโอ้โหขอสักชิ้นหนึ่งอะ ขออันหนึ่ง ได้ไหมล่ะโอ้โหถุงมือราชินีซัลลี่เอาไปทิ้งเลยอะมาเอาขอเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งพัน ruby ไม่เห็นแม้กระทั่งเงาเลยอะโอ้โหตู้เพิ่มโอกาสจริงปะเนี่ยตู้เพิ่มโอกาสทิปไหมตู้นี้อ่ะผมยังไม่ได้เลยขอสักชิ้นหนึ่งสร้อยโอบก็ได้มา สร้อยโอบสร้อยโอบสร้อยโอบไม่ใช่สร้อยผีเสื้อดิสร้อยโอบอะสร้อยโอบโอ้โห พันบี้พันบี้หายไปในพริบตามาหน่อยได้ไหมล่ะสักชิ้นหนึ่งผมขอชิ้นหนึ่งได้ไหม จี เอ็ม ถ้าฟังผมตอนนี้นะผมขออย่างเดียวอะขอเจ็ดดาวชิ้นเดียวได้ไหมมาหน่อยโอ้โหกำไรอีกแล้วโอ้โหกำไรอะไรเนี่ยมาหน่อยเธอชิ้นเดียว ชิ้นเดียว โอ้โหเรียบร้อยเลยครับรอบนี้อย่างที่เห็นเลยว่าเกลือครับเกลือสุดๆไปเลยอะโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆตู้นี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยครับ หนึ่งพัน ruby ที่เราเปิดไปไม่ได้แม้กระทั่งเงาแต่ว่าเรายังเหลืออีกแปดสิบ ruby ไง เฮ้ยเราจะเปิดต่อดีหรือเปล่าเนี่ยมา ไหนๆก็ไหนๆแล้วไม่มีอะไรต้องเสียแล้วอะมา สี่สิบบี้ ไม่ได้ก็พอครับพอแค่นี้เราจบกันโอ้โหเกาะศักดิ์สิทธิ์ สงสัยว่าเราจะได้จบกันจริงๆอ่ะ จี เอ็ม ขอหน่อยสี่สิบบี้จะได้ขิงคนดูหน่อยมาหน่อยเถอะโอ้โหไม่ได้ขิงเลยครับเอาอะไรไปขิงล่ะกระบี่คู่เล่าปี่มาแบบนี้ จบกันเลยครับคลิปนี้โอ้โหอุตส่าห์กัดฟันฝืนอยากจะมาเปิดให้คนดูได้ดูที่ไหนได้ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจตู้กาชาก็ยังทำพิษอยู่เหมือนเดิมครับโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆรอบนี้ก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ผมว่าผมเนี่ยไม่น่าจะได้ไปต่อแล้วแหละ ไอ ดี นี้คือน่าจะต้องปั้นเรนเจอร์เดิมๆใช้เกียร์เดิมๆไปก่อนยาวๆเลยแหละทีแรกเนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยจะได้ไปต่อที่ไหนได้โอ้โหดันหยุดซะงั้นเลยคือผมเนี่ยคือแบบก็มีกบอยู่นะแล้วก็เรนเจอร์ในคลังเนี่ยค่อนข้างที่เยอะเลยมีเรนเจอร์ตัวเก่งๆค่อนข้างที่เยอะอันเบโดเนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้วแหละตอนนี้ผมใช้เป็นตัวอื่นแทนอะตัวพวกหยุดห้าวิผมก็มีเต็มคลังมันจิโร่ผมก็มีแต่ไม่ได้ใช้เพราะว่าเกียร์ไม่ถึงกบผมก็มีพร้อมปั้นเรนเจอร์อื่นก็มีแต่ติดปัญหาอย่างเดียวครับผมไม่ได้เกียร์จันทราแต่ก็รู้ๆกันอยู่อะงบพันบี้อะครับมันจะเอาอะไรไปลุ้น จากใจผมที่เปิดมาเป็นหมื่นบี้เนี่ยผมก็ทำใจรอแล้วแหละแต่ก็แบบอยากจะลองเสี่ยงไงเผลอแบบเผลอมันแบบเปิดได้เฉยแบบนี้อ่ะผมก็น่าจะแบบดีใจอ่ะถ้ามันฟุกได้อ่ะนะแต่ก็ตามคาดครับผมไม่คาดหวังไม่ผิดหวังคือแต่รอบนี้ผมคาดหวังสูงไงผมก็เลยผิดหวังสูงก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ส่วนใครเนี่ยที่ยังตามล่าเกียร์จันทราอยู่และยังไม่รู้ว่าจะไปเติมที่ไหนดีผมก็ขอแนะนำว่าไปเติมก็ได้ที่ร้านเจนำค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดมานานกว่า เจ็ด ปี ทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่เป็นสายจัดแพ็กเกจเนี่ยอยากจะได้แพ็กเกจไหนก็อย่าลืมแคปรูปเข้าไปสอบถามกันได้ที่ร้านเจนำค้า Top Up Center ได้เลยหรือใครที่เป็นผู้ใช้งานแอป UgPhone หรือแอป แอล ดี Cloud อยากจะได้แพ็กเกจรายวันแพ็กเกจรายเดือนในราคาสุดคุ้มก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจนำค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปและก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะไว้ประมาณนี้แหละเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อทำไมอ่ะก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ